ข้าวครัวบ่าววันนี้พี่น้องเออนะครับได้ไก่บ้านมาซีกหนึ่งพี่น้องนะก็น้ำหนักประมาณครึ่งโลเดี๋ยวเรามาแนะนำเครื่องแกงเขียวหวานบ่าวนะครับ อ่าหัวหอมนะครับสองสามหัวอ่าหัวเตรียมที่มากรีบพี่น้องแล้วก็ขี้มิ้นหนึ่งแงงนะครับไข่หนึ่งตอน เคยหนึ่งช้อนปูนปูนพี่น้องเออแล้วก็พริกนี่นั่นเป็นพริกเขียวนะพี่น้องนะนี่พริกกินดาอันนี้พริกขี้หนูเพิ่มความเผ็ดตะคิดพี่น้องเออแล้วก็ก้าแกนะครับหนึ่งช้อน ที่ว่ากูซอยหนึ่งช้อนนะครับอ่านี่เป็นเม็ดยี่รา พริกไก่ข้าวพี่น้องแล้วก็เม็ดผักชีนะครับซ้ำยางนี่เราพาไปคั่ว คั่วผมก็ต้องกลิ่นหอมออกมาแล้วก็ได้นี่พี่น้อง อ่าได้เลยพี่น้องเออเราใส่ซ้ำยางนี้ลงไปตำก่อนพี่น้องนะ ทีนี้มาใส่ข้องที่เลือดนี่ลงไปเลยพี่น้อง เบาใส่เกลือไปก้อนพี่น้องนะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เบาจะเพิ่มความเคี่ยวให้เครื่องแกงนะครับอันนี้เป็นยอดผักหว่านบานนะพี่น้องนะหรือว่าชายใบตำลึงก็ได้นะครับใบโหระพาก็ได้แล้วแต่ชายพี่น้องเออได้เพียน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราไปแกงกัน เครื่องแกงเสร็จแล้วมาพี่น้อง บอกใส่หัวกะทินะเคี่ยวกะทิแตกมันก่อนพี่น้องเออ กะทิน่าจะแตกมันได้เลยเลยพี่น้องเออโอ้ลุยเลยนะครับอ่าทีนี้ใส่เครื่องแกงเลยพี่น้อง ห้อมลุยแล้วพี่น้องเออนี่ใบมาใส่ไก่ล้วนเลย ส่วนไก่ข้าวเครื่องก่อนพี่น้องนะ ไก่ข้าวเครื่องดีเร็วพี่น้อง อันนี้เป็นห้างกะทินะเบาใส่ลางคลกเลย ได้ก้องเครื่องพี่น้อง ทีนี้เราก็มาเติมน้ำห้างทีพี่น้องนะครับเพื่อที่จะเคี่ยวให้ไก่ก็สุกนะ เปื่อยหรือไม่
น่าจะเปื่อยแล้วนะพี่น้อง
เบาใจไก่บ้าน ก็เลยตุ้นนานระยิบพี่น้องเออนะครับ ว่างอีเปื่อย เห็นเสียงก็ว่าเปื่อยแล้วพี่น้องเออนั่นเบามาใส่หัวตีเพิ่มเลยพี่น้องเออ อืมจูดแล้ว อ่า ปรุงรสเพิ่มพี่น้องน้ำตาลมะพร้าวไปจดน้ำปลาพอหอมพี่น้องนะ อ่า อ่ะน้ำแกงได้แล้วพี่น้องเอ้ย ทีนี้เบามาใส่ ลูกเครื่องของกีปลา หรือว่าปักเกี้ยวพี่น้องอ่านะครับวันนี้กว้านเหล็กพี่น้องพี่ตา ชุกไหน อันนี้ใบกรูดกับใบโหระพาใช้แห้งเดียวกันไปเลยพี่น้องนะ เร็วพี่น้องเอออ่านะครับ อืม ยอดพี่น้องเอ้ยนุ่มจีนแกงเขียวหวานไก่ ตามมาครับพี่พี่น้องๆมาครับ กินนมจีนแกงเขียวหวานเนี่ยแต่ขอบคุณทุกการรับชมพี่น้องนะคลิปนี้ก็กว้างกว่าจะคลิปเรานะครับอยากนมจีนขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยกว่ากดไลค์กดใจกดแชร์กันพี่น้องนะนะครับเจอกันไม่คลิปหน้าว่าเรามีเมนูอะไรมาทำกินกันแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม